สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดี FC สู้ผู้สุคน หมู่บ้านนี่แอดก็ไป สรุปโค้งสุดท้ายของพ่ออ้วน พ่ออ้วนก็เน้นให้30ตัวเดียวนะพี่น้องแอดก็ลงไปแล้วลงคลิปไปแล้ว กับเลขของน้องชายของพ่ออ้วน เพิ่นว่า เลขวิ่งเลขวิ่งเพิ่นนี่ ปีนี้ปี66ปีที่แล้วนี่ปีที่แล้วคือปีที่แล้วนี่ปี65เพิ่นว่าเลขวิ่งเลขติดเพิ่นบ่เคยหลุดว่าซั่นเพิ่นว่า ปีนี้ปี66นี่ก็ยังบ่เคยหลุดว่าซั่นเลขติดเลขวิ่งเพิ่น ก็หัวตะทรงให้พ่ออ้วนงวดที่3งวดแล้ว มันบ่เคยหลุด แอดก็สิมาลงคลิปให้ FC ทางช่อง ได้เบิ่งไปนำกัน เพราะว่าหมู่บ้านก็ลงไปแล้วพ่ออ้วนก็เขียนให้แล้วเนาะพี่น้อง FC คอมเมนต์มาว่า บ่รู้ว่าอันใดเป็นของพ่ออ้วนบ่รู้อันใดเป็นเลขฝากว่าซั่นเลขฝากจากกรุงเทพ เลขฝากจากกรุงเทพของน้องชายพ่ออ้วนพี่น้อง งวดที่แล้วก็รางวัลที่หนึ่งเพิ่นกับมันไปผิดตัวกลางผิดแต้มเดียว ส่วนเลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุดแต่ว่าปีที่2เนี่ยยังบ่หลุดว่าซั่น FC ก็ไปฟังในคลิปของพ่ออ้วนก็ได้ ว่าแม่เพิ่นว่าจังใดเทิงพ่ออ้วนเทิงเมียเพิ่นน่ะพี่น้องแล้วหมดให้ว่าเมียเนาะบ่จักชื่ออันแม่เพิ่น เพิ่นเว้าคักอีหลีมื้อวานนี่ เลขเพิ่นนี่ปีที่2นี่ยังพันได้หลุดอยู่เลขติดเลขวิ่ง แอดก็เลยก็สิมาลงให้ FC ทางช่องได้เบิ่ง เลขติดเลขวิ่งมันเป็นจังไดมันสิหลุดบ่ เลขเพิ่นก็จับคู่ให้มา3ตัวนั้นเป็น4คู่ มันก็มาผิดตะหลักร้อยที่จริงแล้วมันก็เป็นเลข2ตัว2คู่ ที่ผิดตะหลักร้อย มาเบิ่งไปนำกันพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ว มื้อนี้ กับวันที่ มื้อนี้วันเสาร์ที่30แล้ว มื้ออื่นก็ เป็นมื้อรวยแล้ว วันที่1ตัวหนังสือบ่งามก็อย่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งตัวเลขมันออก เบิ่งตัวเลขออก เลขฝากจากกรุงเทพ เลขฝากจากกรุงเทพ ของน้องผู้อ้วน ของเพิ่นนี่ต้องเป็นบนล่างเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นเขียนให้แต่เลข3ตัวมันต้องเป็นบนอย่างเดียวเนาะพี่น้อง คิดว่าเป็นบน เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นบนหรือล่าง พี่น้องเฮาก็พิจารณาเอา แต่ส่วนเลขวิ่งเนี่ย แต่ส่วนเลขวิ่งนี่ก็2ตัวนี่พี่น้อง เพิ่นให้มา2ตัวเพิ่นให้มา3 3กับ8บางอาจารย์ก็ว่า3ดับเนาะพี่น้อง ก็บ่รู้ เพิ่นให้เลขวิ่งเพิ่นให้ว่าบนโลดเพราะว่าเพิ่นให้เลขแต่3ตัว พี่น้อง ถ้ามักล่างก็ แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่มัก เพราะว่าเพิ่นจับคู่มาให้เพิ่นก็ให้แต่เลขมีแต่เลข3ตัว เอามาเบิ่งไปนำกัน เลข3ตัวที่มี4คู่ เพิ่นให้มา5 8 1 9 8 1ที่จริงแล้วเลขขีดมี2คู่ ขีดผิดตะหลักร้อย เนี่ย ขีดผิดตะหลักร้อย5 3 7 2 3 7เนี่ยเลขสองคู่นี่พี่น้อยโอ้ย พี่น้อยมานะพี่น้อง ก็มีแต่81กับ37เท่านี้แหละ ที่เพิ่นให้มาผิดแต่หลักร้อย หลักร้อยนี่ขี้5 9 2หลักร้อย หลักร้อยของเพิ่นนี่สิมี5มี9มี2เพิ่นออกมาเป็นหลักร้อย แต่ส่วนเลขสองตัวก็มีสองคู่เดี๋ยวแอดจะเขียนให้ ให้สังเกตเลขวิ่ง3กับ8ก็มีแต่81 37โอ้ย81แม่นล่ะ ถ้าเฮาตัดเฮาซอยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาตัดเฮาซอย ก็คือเลขสองคู่8 1 3 7เท่านี้พี่น้อง ของเพิ่น งวดที่แล้วเพิ่น ก็ โทรมาบอกกันพ่ออ้วนเพิ่นก็บอกเลข12 12นะพ่ออ้วนเพิ่นบ่ซื้อเลขเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ เพิ่นก็เฮ็ดให้ FC เบิ่งซื่อ เพิ่นบ่ใครซื้อ นี่แหละพี่น้องมีอยู่ เนี่ยเฮาตัดเฮาซอยออกมาก็มีแค่นี้ คืองวดที่แล้วเพิ่นก็ ให้2ก็ให้อัน21งวดที่แล้วก็เลย ถ้ามาเบิ่ง งวดวันที่1ตุลามันสิเข้าบ่เลขวิ่งเพิ่นว่านี่ปีที่2ยังพันได้หลุดนี่3กับ8ถ้าเบิ่งมันสิหลุดบ่มันสิมาบนหรือมาล่าง3กับ8เลขฝากจากกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขติดเลขวิ่งเพิ่นว่าปีที่2ยังพันได้หลุดนี่ กลับไปฟังในคลิปของพ่ออ้วนก็ได้เพิ่น เว้าเทิงผัวเทิงเมียเลยว่าเลขเพิ่นนี่ ปีที่2ยังพันได้หลุดนี่เลขวิ่งเลขติดนี่ ส่วนจับคู่งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้า12เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ ของเพิ่นมันสิมี581 981 537 237เลขเพิ่นก็งามเด้พี่น้องเอ้ย เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักกะจัดคัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม